<laughs> หัวเราะทำไมวะ นี่ชายที่ได้ฉายาว่าพ่อมดแห่งสนามอิจิโนเสะคาซุยะ หรือว่าอิจิโนเสะจิซุรุ เอ้ย ไม่ใช่คนละคน และผู้ที่นำมาพูดถึงอีกคนนั่นก็คือ Amemiya Taiyou นั่นเองเด็กชายอัจฉริยะที่ สิบ ปีจะมีคนหนึ่ง ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าจะมีคนหนึ่งเพื่ออะไรเหมือนกัน สำหรับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเอาสองตัวละครมาพูดถึงความเหมือนและความต่างกันละกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรกันบ้างนะในพวกแบบทักษะด้านฟุตบอล หรือเป็นพวกพวกเรื่องราวในชีวิตของเขาหรืออะไรถ้าเป็นตายที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาเอามาพูดถึงกันละกัน ระหว่างอิจิโนเสะแล้วก็ไทโยไปเลย ทักษะด้านฟุตบอลก่อนเลยก็แล้วกัน อันนี้ผมจะขอพูดถึงโดยรวมทั้งสองตัวเลยก็แล้วกันนะ ทั้งอิจิโนเสะแล้วก็ไทโยไม่ต้องพูดถึงด้านนี้อะไรให้มากความ ที่เห็นในซีรีส์นี่คือรุกรับเนี่ยทำได้ดีทั้งหมดเลย ทั้งการเลี้ยงบอลการเล่นลูกกลางอากาศโดดเด่นมากๆ สมดุลทางร่างกายควบคุมได้ดีสุดๆ จังหวะการเล่นการต่อบอลลื่นไหลมากทั้งคู่นะฮะ ตัวอย่างเช่นอิจิโนเสะเนี่ยที่เพิ่งเข้าทีมในมงมาช่วงแรกๆเขาก็โชว์ skill ให้ทุกคนได้ดูเลยว่าเขานั่นคือของจริง แต่ก็ยังไม่ผ่านมือเอนโดนะ ส่วนไทโยนี่เราจะเห็นทั้งสองภาคเลยทั้งภาคโกที่อยู่ในโรงพยาบาล ขนาดอยู่ในโรงพยาบาลนั้นยังคล่องตัวสักขนาดนั้น ตอนแข่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยปราดเปรียวมากๆ ผมถือว่าทั้งสองคนนี้เนี่ย skill ทั้งหมดของเขาด้านฟุตบอลเนี่ยสอนศิลป์ไม่กินกันเลยนะ อันนี้เนี่ยผมว่าพอๆกันนะฮะด้านฟุตบอลของเขา เดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งกันไปดีกว่านี่เลย ผมขอพูดอันนี้หน่อย นี่ไงกำลังจะพูดปุ๊บรถวิ่งไปเลย ด้านนี้นะครับผมจะพูดถึง story ของตัวสองคนนี้นะครับผมว่าเรื่องราวในชีวิตในอดีตของสองคนนี้เนี่ยมันเหมือนกันมากๆ คือมีโรคประจำตัวทั้งคู่ประสบเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ต้องป่วยสักขนาดนั้น อย่างอิจิโนเสะเนี่ยในตอนเด็กที่เราเห็นกันที่เดินเล่นอยู่ระหว่างทางข้างถนนนี่แหละจู่ๆก็ดันเห็นหมาตัวหนึ่งที่กำลังจะถูกรถชน ด้วยความที่เขาเนี่ยก็รักหมายิ่งกว่าตัวเอง <laughs> อิจิโนเสะก็เลยทำการเข้าไปช่วยหมาตัวนั้น แต่ว่าก็โดนรถชนอยู่ดีนะ แล้วเป็นรถบรรทุกด้วยนะแม่งชนทีนี่รอดมาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเฉียวๆแหละ แต่ว่าก็นอนโรงพยาบาลหลายปีมากๆ ช่วงเวลานั้นนี่คือเข้าพบหมอเป็นประจำเลย จนแบบว่าโอเคกูจะจะได้เป็นผอโรงพยาบาลในอนาคตแล้ว หมอเนี่ยก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวคุณจะต้องเข้ารับการผ่าตัดนะ ไม่งั้นน่ะสิ่งที่ไม่ดีที่อยู่ในร่างกายของคุณเนี่ยอาจจะส่งผลถึงชีวิตของคุณในอนาคตก็ได้ นี่แหละสิ่งที่อิจิโนเสะได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับ ส่วนไทโยนี่เป็นอะไรวะ คือเป็นอะไรนอนโรงพยาบาลวะ กูกูก็ลืมแล้วอ่ะจำไม่ได้แล้วเพราะว่าเปิดมาปุ๊บเราก็จะเห็นว่าไทโยเนี่ยมันนอนโรงพยาบาลตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนที่เทนมะไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอไทโยอ่ะแต่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างไทโยต้องรักษาตัวนานเลยประมาณนี้แล้วกันคอยไปดูไอ้เหี้ยลืมแล้วแล้วก็การที่ทั้งสองคนป่วยขี้โรคแบบนี้นี่แหละมันก็ส่งผลถึงอะไรมันส่งผลถึงอะไรทุกคนมันส่งผลถึงอะไรอะไรอะไรตอบมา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 ฉันก็เป็นมนุษย์ ทุย <laughs> ไม่เกี่ยวเลยซูเปอร์แมน กำลังกายไงเออนี่ story เนี่ยมันทำให้ปูมาถึงกำลังกายได้ไงล่ะอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็ด้วยความที่สองคนนี้เนี่ยก็ป่วยมีโรคติดนะเลยทำให้มีข้อจำกัดตรงนี้อย่างเช่นอิจิโนเสะนี่เราจะเห็นได้ตอนที่เขาเป็นตัวแทนในทีมชาติอเมริกาตอนเจอกับทีมญี่ปุ่นหรือว่าอินาซึมะเจแปนของเอนโดเนี่ยวิ่งช่วงท้ายนี่คือไม่ค่อยจะไหวแล้วในการแบบไล่ตามโกจิเนี่ยเรียกได้ว่าใส่สุดมากๆแต่ว่าสุดท้ายก็ใส่จนหมดนะพลังช่วงท้ายเนี่ยก็เลยน้อยลงไปแล้วก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวออกเพราะว่าโค้ชเขาเนี่ยรู้อาการปวดมาตั้งแต่แรกแล้วไปผ่าตัดซะเถิดนะส่วนไทโยเนี่ยก็ตอนที่ลงแข่งกับทีมเลมงเนี่ยแรกๆเราก็จะเห็นฟอร์มเทพนะเราเห็นฟอร์มไทโยนี่คือเทพมากใครก็หยุดไม่อยู่แล้วในเวลานั้นดาวซัลโวของทีมเลยก็ว่าได้แต่หลังๆมารู้สึกว่าจะเป็นดาวซินโดรมนะแม่งเฮียไอหาวิ่งวิ่งอยู่ดีเริ่มเจ็บหน้าอกแล้วเฮียกูเริ่มแบบเจ็บปวดแล้วมึงอ๋อกำลังกายกูเริ่มถดถอยลงว่ะสุดท้ายเนี่ยเกือบหลับแต่กลับมาคุยกับเทนมะต่อได้อะไรมึงก็ไม่รู้แล้วก็ในภาคโกโคโนสโตนก็เป็นช่วงที่เจอกับซานักรอบสองหรือรอบแรกนี่แหละที่เขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าใส่สุดทุกอย่างนะแม่งแบบใส่สุดมากแต่ว่าลึกไม่พอไงก็เลยทำอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> จนช่วงเวลานั้นเนี่ยทำให้ไทโยของเรานี่คือเล่นแบบไร้ประสิทธิภาพมากๆยิงประตูกี่ครั้งเนี่ยก็ไปเข้าเลยว่ะถ้าไม่ได้มิสแม็กของโขงเบ้งเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดนะอ่าอันนี้ก็คือชี้ให้เห็นเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวในอดีตที่มีผลกับปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนนะครับ story อะไรผมว่ามันคล้ายๆกันนะคือเป็นพวกแบบป่วยขี้โรคกันทั้งคู่ก็เลยทำให้แบบมีข้อจำกัดในด้านกำลังกายตามมาด้วย อันนี้ดีกว่าสำหรับจิตใจและก็ความสัมพันธ์อันนี้ผมมองว่าจิตใจเนี่ยพ่อพระแสนดีมากสองคนนี้ทั้งสุภาพบุรุษเมตตากรุณามุทุตาอุเบกขาพุทโธธรรมโมสังโฆ <laughs> ส่วนความสัมพันธ์กับคนในทีมนี่อย่างอิจิโนเสะที่เราเห็นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาใจไปเลยจ้าแม่งใจได้ใจก็ดีมาดีกลับไปโกงว่ากันเถอะสนิทกับทุกคนในทีมจริงๆและทุกคนเนี่ยก็ให้การยอมรับกับตัวเขามากๆขนาดมีคนมาชอบตัวเขานะอย่างดิกะเนี่ยพ่อหนุ่มหน้าหล่อคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะปัดปัดไม่ยอมรับรักสักทีนะแต่ก็ยังเป็นที่กีการของดิกะอยู่ดีแหมมึงนี่น่ามองมากส่วนไทโยนี่เราจะเห็นเป็นแบบออกเป็นแนวรุ่นน้องรุ่นแล้วก็รุ่นเดียวกันที่น่าเคารพซะมากกว่าและตัวไทโยเนี่ยเรียกได้ว่า respect คนอื่นมากๆให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยไม่พูดจาว่าร้ายใครเลยแม่งจะคนดีไปไหนโดยเฉพาะในภาคโกโคโนโซนที่ตัวไทโยเนี่ยก็ได้มาร่วมทีมกับพวกเทนมะ เดินทางข้ามมิติกันถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยไทโยเนี่ยจะเติมคุงให้ซะส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นซูรุงิอะไรเงี้ยเฟเทนมะแต่เทนมะได้เติมเพราะว่าสนิทกันมาก ส่วนพวกรุ่นพี่เนี่ยก็จะเติมคำว่าคนนำหน้าเข้าไปภาพรวมของสองคนนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่น่าคบค้าสมาคมสมากึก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 กืออยู่อย่างมากเลย <laughs> พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เป็นคนที่น่าคบค้าสมาคมเออนี่เหี้ยเติมอะไรไม่รู้ หัวข้อต่อมาก็จะเป็นความสามารถในการคุมเกมสองคนนี้เนี่ยผมว่าทั้งไทโยแล้วก็อิจิโนเสะนี่สามารถทำจังหวะเกมได้อยู่แล้วแต่ผมมองว่ามันต่างกันแล้วมันก็ต่างที่รูปแบบด้วยอย่างอิจิโนเสะนี่เราเห็นเขาเล่นเป็นกองกลางใช่ไหมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ได้บอลมาเป็นคนแรกๆเลยในการพาบอลส่งไปให้ถึงกองหน้าของทีมอย่างเช่นตอนอยู่ที่ทีมในมงก็จะมีจังหวะการเล่นเป็นระบบทีมที่ดีต่อบอลไปก่อนต่อบอลไม่ได้ก็คอยเลี้ยงเองช่วงเจอกับคิโดคาวะเซโชนี่คือเก่งเลยนะเปิดมานี่คือมึงเก่งมากโดดเด่นเหลือเกินช่วงทำเกมนี่คือยิ่งกว่าคิโดอ่ะคิโดนี่ยัง drop ลงไปเลยอ่ะแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยบทของเขาเนี่ยจากเด่นๆเด่นๆเด่นๆใช่ไหมก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะว่าเจอกับโรงเรียนเอเรียก็ลำบากอยู่ส่วนตอนเจอผู้หญิง full team นี่ก็เทพอยู่นะก็คือเรียกได้ว่าจะเป็นตอนของเขาเลยก็ว่าได้ <laughs> แม่งไม่ต้องทำอะไรอ่ะตอนแล้วท้ายกูปิดฉากแม่งยิงประตูเข้าไปเตะบอลใส่ผู้หญิงทีนี่คือผู้หญิงปลิวไปนู่นเลยบ้าแม่งทำไมมันโหดขนาดนี้หรืออย่างตอนที่อยู่ทีมชาติอเมริกาอันนี้สุดท้ายแล้วที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาเขาบอกเลยว่าโคตรเก่งยิงประตูเอนโดได้ด้วยอตอนแรกนี่คือเปิดมายิงไม่ได้นะพอที่มาเจอกันกลับมาเจอกันใหม่เนี่ยก็เรียกได้ว่ายิงให้เอนโดเนี่ยเหวอแดกไปเลยรอบหนึ่ง แถมลุกลับเนี่ยทำจังหวะให้เพื่อนนี่คือโอ้โหครบเครื่องมาก เฝ้าโกจิตลอดเวลาตามปิดอยู่ทุกที่บุกไปยิงเองด้วยพาทีมทำจังหวะบุกหรือว่าวิ่งตามมาถึงกองหลังแล้วก็เข้าสกัดบอลไปจนแบบกองหลังแล้วก็กองหน้าญี่ปุ่นเนี่ยปั่นป่วนไปหมดเลย โดยรวมเนี่ยผมว่าเก่งนะเก่งในเชิงที่เป็นแบบปั้นคนในทีมซะมากกว่าคือทำจังหวะทีมส่วนไทโยเนี่ยเรามาดูฝั่งไทโยกันบ้างดีกว่าลุกลับนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเก่งเหมือนกันถ้าอย่างตอนที่เขาอยู่ทีมอารากุโมะนี่คือเขาค่อนข้างแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบทันท่วงทีเลยตอนที่เขาเจอกับกลไกในสนามไอสนามไออะไรวะไอสนามทรายอ่ะที่เขาก็เจอกลไกทรายดูดออกไปข้างนอกสนามใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยก็ใช้วิธีการเตะบอลให้มันไปอยู่ตรงแบบในเส้นอะไรเงี้ยจะได้ไม่ทำบอลออก ส่วนทีมเนี่ยก็เล่นยังไงก็เล่นไปงั้นแหละไทโยเล่นจังหวะแบบไหนก็เล่นตามจังหวะของไทโยไปอย่างนั้นแหละเพราะด้วยไทโยเนี่ยน่าจะเป็นกองหน้าด้วยมั้งบอลก็เลยไปอยู่ที่เขาบ่อยจนเขาเนี่ยก็ทำประตูได้เยอะฉายาของเขาเลยนะนี่มันตรงกับฉายานะว่าเด็กอัจฉริยะสิบปีจะมีคนหนึ่งซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันจะมีทำไมแค่คนเดียวไอ้เหี้ยคนโง่มันเต็มโลกเลยมั้งไอ้บ้า มีลูกหนึ่งด้วยที่ทำให้ชินสุเกะเนี่ยเหวอแดกไปเลยอ้าปากหวอไปบอลเด้งกลับมาที่เท้าของเขาแล้วก็ เตะบอลกลับไปอีกทางหนึ่งทำให้ชินสุเกะเนี่ยเซฟไม่ทัน ข้ามมาดูภาคโกโคโนโซนบ้าง ช่วงที่เจอกับซานะรอบสองนี่แหละ หลังจากที่ได้มิสแม็กกับขงเบ้งมาแล้วนี่เขาก็ได้สร้างกลยุทธ์ไม้ตายอย่างนี้ขึ้นมา เป็นกลยุทธ์ไม้ตายที่ชื่อว่าแต่ว่ากูอ่านจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วย ค่ายจีเหมือนต้นเจียอะไรเนี่ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยชื่อค่ายไม่รู้อ่านชื่อโคตรพ่อโคตรแม่งตั้งอ่านอย่างยากเลย ให้ผู้เล่นทั้งสิบคนนี่คือวิ่งกันแบบนี้แล้วก็สร้างช่องโหว่ให้กับอีกฝ่ายจนอีกฝ่ายเนี่ยคือลองยิงเข้าไป แล้วก็ยิงพลาดด้วยไง แม่งไงล่ะมึงเก่งไหมล่ะ แต่ด้วยภาคนี้เนี่ยผมว่าตัวละครหลักมันเยอะนะ ตอนช่วงไทโยแบบใช้กลยุทธ์ไม้ตายนี้เนี่ยมันก็จะเด่นแค่ตอนเดียว ที่เหลือไม่มีค่อยมีอะไรเด่นเลยไทโยเนี่ยช่วงท้ายเนี่ยก็จะ drop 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 ลงไปเรื่อยๆคือ drop จนจืดอะ <laughs> เท่าที่ดูมานี่คือเขาเป็นคนที่คุมเกมได้ดีคนหนึ่งนะแถมยังทำจังหวะให้ตัวเองได้ดีด้วยไทโยเขาเป็นประเภทที่หาพื้นที่ให้ตัวเองได้ดีนะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสยิงประตูในจังหวะที่ดีที่สุดมากกว่า ซึ่งจะต่างจากอิจิโนเสะคือทำจังหวะให้เพื่อนไปเลย แล้วตัวเองเนี่ยก็ส่งบอลไปให้เพื่อนเพื่อให้ทีมเนี่ยมีโอกาสได้ยิงประตูเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายสองคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับกูจะเติม S ทำไมวะ อันนี้เนี่ยยังไงผมว่าไทโยก็ต้องโหดกว่าอยู่แล้วนะ ในท่าไม้ตายเดียวนะ <laughs> ในท่าไม้ตายเดียวนี่คือไทโยโหดกว่าอยู่แล้วทั้งร่างอวตารเทพสุริยาพอลโลโอ้โหแม่งเปิดมาเท่มากร่างอวตารนี้ดีไซน์สวยมากถ้าไม่ตายที่อยู่ในภาคเดบอนซิกี้ ดับเบิล อย่างไอเทนจิไรเม่ก็มี หรือจะเป็นสมาร์ทเอททริปเปิลโอ้โห คือแต่ละอย่างนี่คือในร่างมิสแม็กทั้งนั้นเลยนะ บวกกับว่าเขาได้อ้างอวตารติดอาวุธมาอีกติดอาวุธนี่คือกากมาก <laughs> อะไรวะ คือโผล่มาแค่ครั้งเดียวอ่ะ ได้ใช้ครั้งเดียวเองอ่ะ แถมยิงก็ไม่เข้าด้วย เจอเฟยเอาตีนมารับได้เฉยเลย เงือบแดกไป ส่วนอิจิโนเสะนี่ผมว่าถ้าไม่ตายเดี่ยวอ่ะ ก็เยอะนะ เยอะกว่าด้วยทั้งลูกเตะกลางหัน ทั้ง spiral shot หรืออย่างลูกเตะอาชานรกอะไรก็ไม่รู้ ความแรงสเกลอะไรอ่ะ ผมว่าไม่น่าเท่าไทโย แล้วก็ถ้าเป็นสารเหรอ ก็อิจิโนเสะนี่บอกเลยว่าเพียบ เช่นไตอาชานรกเอ้ย อาชาสวรรค์เนี่ยเล่นมุกเดิมไปหลายรอบแล้ว วิหกเพลิง แล้วก็เพนกวินจักรพรรดิที่สอง คู่ประสานก็มี แกนฟิลิวก็มี โอ้โห แต่ละอย่างแต่ละท่าไม่ตายนี่คือโคตรหลากหลายเลย ไออิจิโนเสะเนี่ยเป็นประโยชน์กับทีมมากกว่านะผมว่าอันนี้นะเข้ากับใครก็ได้อะถ้าไม่ตายของอิจิโนเสะเล่นได้หมดนะครับ ส่วนไทโยถ้าไม่ตายประสานประสานเหรอ มีไหมอ่ะ <laughs> มันมีไหมอ่ะ มันมีไม่มีเฮียจบไปเรียบร้อยครับ ถ้าไม่ตายยิงเดี่ยวก็ไทโยชนะไป ส่วนถ้าไม่ตายประสานอิจิโนเสะชนะ <laughs> อะไรวะเฮียคือถ้าไม่ตายยิงเดี่ยวไทโยมันมีมด เอ้ยมีมดอะไรวะมีหมดโอ้คุณเริ่มติดสำเนียงอะไรมาเนี่ย แล้วก็อิจิโนเสะเนี่ยก็ถ้าไปตายประสานเนี่ยเยอะกว่าแน่นอน เพราะว่าแม่งเล่นประสานได้ดีมากกว่า สุดท้ายนี้เลยในด้านทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดมานะก็ดูพอๆกันนะสองคนนี้ คือมันเก่งกันคนละแบบว่ะทักษะด้านฟุตบอลอันนี้ก็พอๆกัน story ก็คล้ายๆกันแต่แค่เหตุการณ์ที่เจอมันอาจจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ส่วนจิตใจผมว่าก็เหมือนกันเลย แล้วก็ความสามารถในการคุมเกมคุมจังหวะของทีมผมว่าต่างกันคนละแบบเฉยๆถ้าไม่ตายก็แล้วแต่วะคือแล้วแต่คนจะชอบนะสำหรับสองตัวละครตัวนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอิจิโนเสะชายผู้เป็นพ่อมดแห่งสนามแล้วก็เด็กอัจฉริยะสิบปีที่จะมีสักคนสำหรับ Amemiya Taiyou ก็คลิปนี้นี่โอ้โหคือจัดเต็มมากเพราะว่า กูนั่งเขียนวันเดียวเสร็จเลยคือทุกทีผมจะคิดแบบสองวันสามวันเพราะว่าภาษามันแปลกๆไง <laughs> แล้วก็อ่ะอันนี้ด้วยใครที่ยังไม่กด subscribe ใครที่ยังไม่สนับสนุนในช่องทางใดๆก็ตามก็อย่าลืมกดไปให้ด้วยนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีทุกคน